5 โรคกุหลาบต้องระวัง 1. โรคใบจุด เกิดได้ทั้งปี เกิดกับใบช่วงโคนต้นจนถึงปลายยอด 2. โรคราแป้ง มักเกิดกับยอดอ่อนหรือใบอ่อน 3. โรคราสนิม มักเกิดกับใบแก่ เป็นจุดสีส้มและสีเหลืองใต้ใบ 4. โรคตากบ อาการเป็นจุดวงกลมสีน้ำตาล และค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีขาว ม่วง และดำ บริเวณใบอ่อนและกิ่งอ่อน 5. โรคหนามดำ มีลักษณะเป็นรูปวงรี ทำให้เปลือกแห้งตาย การป้องกัน ตัดส่วนที่เป็นโรคทิ้ง ตัดแต่งกิ่งไม่ให้ทึบเกินไป รดน้ำในช่วงเช้าและฉีดพ่นสารป้องกันเชื้อรา และพ่นซ้ำทุก 5-7 วัน จนกว่าอาการจะดีขึ้น ขอแนะนำยาคาร่าวัคซีนพืช 3in1 สูตรเข้มข้นชนิดพิเศษ เป็นชีวภาพวัตถุดิบนำเข้าจากญี่ปุ่น ผสมในอัตราส่วน 10 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร เพื่อป้องกันและยับยั้งโรคพืชจากเชื้อราแบคทีเรียและไวรัส สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิด โปรโมชั่นขนาด 500 ซีซี ราคา 590 บาท สินค้าอยู่ในตะกร้าสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ